พระอาจารย์ครับ ชอบศึกษาธรรมะ และชอบแต่งตัว ย้อนแย้งกันไหมครับ
ไม่ได้ย้อนแย้งที่คุณโยมสนใจธรรมะเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วให้ตั้งใจค่อยๆศึกษาไปไม่ใช่ว่าคนศึกษาธรรมะแล้วต้องแบบตัดแล้วซึ่งกิเลสทิ้งทุกอย่างถ้าอย่างนี้เดี๋ยวคนจะตกใจกลัวแล้วไม่กล้าศึกษาธรรมะเราศึกษาไปแบบสบายๆศึกษาธรรมะอย่างมีความสุขไม่ต้องฝืนใจถามว่าเราศึกษาธรรมะด้วยแล้วชอบแต่งหน้าด้วยเรารู้สึกว่าทำแล้วสบายใจก็ทำไปเถอะไม่เป็นไรรักษาศีลห้าก็แต่งหน้าทำสีผมได้วันพระใหญ่รักษาศีลแปดสัปดาห์ละครั้งอีกหน่อยความรู้สึกที่เกี่ยวเรื่องการแต่งเนื้อแต่งตัวจะคลี่คลายไปถ้าเราไม่ได้ไปแต่งตัวแบบชนิดที่ว่าล่อเสือล่อตะเข้เช่นเสื้อเจาะเป็นรูแล้วก็เปิดเอวเปิดโชว์สะดืออะไรต่างๆนานาก็แต่งตัวธรรมดาเพียงแต่ว่าแต่งหน้าทาปากบ้างทำสีผมบ้างก็ถือว่ายังอยู่ในขอบเขตวิสัยของปกติสามัญทั่วไปเพียงแต่ว่าอาจทำให้เราดูดีขึ้นมีคนสนใจมองมากขึ้นมันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติไม่ได้เป็นบาปอะไรแต่ถ้าเกิดก้ำเกินเลยไปอันนั้นก็ไม่เหมาะไม่ควรเป็นขอให้ดูรักษาระยะให้พอดีเจริญพร